พี่สะดุ้งตัว
ใช่เพราะวันนี้น้องล้ามากมากเลยพี่เห็นช่วยน้องไปย่ามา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 ย่า
พี่สะดุ้งตัว
ใช่เพราะวันนี้น้องล้ามากมากเลยพี่เห็นช่วยน้องไปย่ามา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  มาที่
โยนโยนกลางกลางกลางไกลไกลโยนไกล เอามาไหม
สกอร์ตอนนี้นะครับก็เป็นของทางหนองลายนะครับหก ต่อศูนย์นะครับ สำหรับหนองลายนี่ วางแผนกันมาอย่างดีครับยืนหน้าสองตัวนะครับ ลูกนี้เป็นการ blocking นะครับ หรือว่าจับบอลเคลื่อนที่นะครับ ลูกนี้ไม่ได้นะครับเป็นลูกฟาวล์นะครับเพราะว่าเข้าไปในเขตประตูนะครับ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่สามารถเข้าไปในเขตประตูได้นะครับเป็นการฟาวล์ต้องส่งจากเส้นข้างเข้ามานะครับทางทุ่งเจริญโยนบอลเข้ามา หนองลายสกัดไว้ครับโยนกลับไปครับไปที่หน้าเป้าหมายเลขสิบ ได้อีกครับสองคะแนน ไปแล้วครับหน้าเป้าทำงานดีนะครับสำหรับหนองลายนะครับ วางตัวหน้าเป้าไว้สองตัวเลยนะครับ กติกาของแชร์บอลนะครับ ทั้งฝ่ายรับและฝ่ายรุกนะครับไม่สามารถเข้าไปในเขตประตูได้นะครับนอกจากผู้ปัดตะกร้า คนเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเลี้ยงบอลได้เหมือนบาสนะครับ เป้าทำงานอีกแล้วครับเป็น สิบสองคะแนนนะครับ มาอีกแล้วครับ สองคะแนน สองคะแนนนะครับเป็นของทางหนองลาย ทางทุ่งเจริญครับนำบอลขึ้นมานะครับโดนปัดไปหนองลายมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับลูกนี้หมายเลขหก จ่ายกลับมาครับลูกนี้ยิงไปครับ ผู้ปัดตะกร้าของทางทุ่งเจริญครับปัดออกมาหมายเลขสิบ ยาวมาครับหน้าเป้าหมายเลขหกจ่ายกลับมาหมายเลขสิบครับ ไปอีกสองคะแนน
YouTube ต่อเนื่องที่ YouTube แบบไม่มีโฆษณาและมาพร้อมกับแอป YouTube Music ทดลองใช้ฟรีหนึ่งเดือน
แชร์บอลนะครับไม่สามารถเลี้ยงได้นะครับแต่สามารถส่งไปแล้วเคลื่อนที่ได้นะครับ การเคลื่อนที่ของแชร์บอลก็คือการส่งไปนะครับส่งแล้วก็เคลื่อนที่อย่างเดียว การขอเวลานอกนะครับทีมที่ขอเวลานอกนะครับต้องเป็นฝ่ายได้เล่นลูกนะครับ ในการแข่งขันหนึ่งครึ่งนะครับเราจะขอเวลานอกได้หนึ่งครั้ง อีกสองคะแนนนะครับตอนนี้สกอร์เป็นยี่สิบหกคะแนนต่อศูนย์นะครับ สำหรับหนองลาย ลูกนี้บอลโดนเท้านะครับของทางหนองลายนะครับทุ่งเจริญได้ส่งลูกเข้าเล่นนะครับ อีกสองคะแนนครับเป็นยี่สิบแปด สกอร์ เป็นสามสิบ คะแนนนะครับตอนนี้ ตอนนี้หนองลายยัง ไม่ได้เวลานอกนะครับแจ้งขอไปแล้วครับแต่ยังไม่ได้นะครับเพราะต้องครอบครองบอลก่อนนะครับ ลูกนี้ working นะครับ หนองลายอาทุ่งเจริญครับส่งลูกเข้าเล่นครับ เท้าหลักต้องไม่เคลื่อนที่นะครับ เป็นสามสิบสี่คะแนนนะครับสำหรับหนองลาย หมดเวลาการแข่งขันนะครับในครึ่งเวลาแรก